สนามบ้านเพื่อนๆดินอัดแน่นหญ้าแคระแกนไม่สวยงามอากาศไม่ระบายจะแก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างไรเดี๋ยวผมมีทิปดีๆมาฝากครับ หญ้าสนามของบ้านเพื่อนๆหลายหลายหลายท่านนะครับคือเ, เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านะครับหญ้าสนามจะไม่สวยเพราะว่าสาเหตุหลักๆก็จะเกิดจาก เวลามีการเดินผ่านจราจรดินอัดแน่น อากาศก็จะซึมผ่านลงไปหารากหญ้าไม่ได้นะครับหญ้ามันก็จะไม่สวย วิธีการดูแลที่ได้ผลจริงๆนะครับคือเราก็ต้องเปลี่ยนโครงสร้างของชั้นชั้นดินนะครับคือ เจาะคอริ่งเอาดินที่อัดแน่นออก ท็อปทรายแล้วก็ให้ปุ๋ยบำรุงขึ้นมาใหม่นะครับอย่าเพิ่งให้มีการเดินเหยียบย่ำนะครับหญ้าก็จะฟื้นตัวกลับมาได้ดี แต่ในบางครั้งนะครับเราก็ไม่สามารถทำคอริ่งได้นะครับ โดยเฉพาะหญ้าสนามกอล์ฟนะครับ พื้นที่กรีน ซึ่งจะมีนักกอล์ฟมาใช้บริการจำนวนมาก ซึ่งถ้าเราเราจะทำการคอริ่ง นักและก็ท็อปไซด์นักกอล์ฟก็คง ก็คงเล่นไม่สนุกนะครับการคอริ่งกรีนนะครับมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่า กรีนมันก็จะเป็นรู แล้วก็มีทรายนะครับ กว่าหญ้าจะกลับมาฟื้นตัว ได้สมบูรณ์นะครับก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือน แต่ในการดูแลหญ้าเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถจัดการได้นะครับเพื่อทำให้มีผลกระทบกับนักกอล์ฟได้น้อยที่สุด เราก็จะทำการ vertidrain นะครับการทำ vertidrain นะครับก็คือเราก็จะใช้ เครื่องเจาะนะครับติดติดดอกเจาะดอกไม่คายเศษนะครับจะเป็นดอกตัน เจาะลงไปในดินให้ลึกที่สุดแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีมุมมุมตั้งองศามุมงัดนะครับ ในการเจาะก็จะเครื่องก็จะเจาะลงไปใต้ดินแล้วก็งัดหญ้า ให้ดินที่อัดแน่นคลายตัว อากาศก็จะสามารถซึมลงไป ชั้นเขตรากหญ้าของหญ้าได้หญ้าก็จะกลับ มาฟื้นตัวได้ดีนั่นเองนะครับ การเจาะ vertidrain นะครับมันก็จะไม่มีเศษคอริ่งขึ้นมานะครับ เราก็เลยไม่ต้อง ท็อปไซด์มันก็เลยเป็นข้อดีของการทำ vertidrain นะครับแต่ เราก็อาจจะต้องทำบ่อยๆหน่อยนะครับ ถ้าบ้านเพื่อนๆนะครับเจอปัญหาดินอัดแน่นนะครับอาจจะยังไม่จำเป็นต้อง ทำการคอริ่งและเปลี่ยนทรายก่อนนะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยการ ทำ vertidrain ตอนนี้ผมก็ ดัดแปลงใช้เหล็กนะครับ เชื่อมเป็น เป็นเหล็ก vertidrain hand ผมเรียกว่า hand vertidrain นะครับ เชื่อมเหล็กตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะ นำไปเจาะดินที่มีพื้นที่อัดแน่นนะครับเพื่อ ช่วยเหลือเบื้องต้นกับ หญ้าให้มันมีอากาศระบาย โอเคนะครับ มันก็จะเป็นทิปเล็กๆที่ผมใช้อยู่แล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีสนามหญ้าแล้วก็เจอปัญหาดินอัดแน่นนะครับ เอาแค่ประมาณหนึ่งตารางเมตรก็พอนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเจาะแล้วเรามีการให้ปุ๋ยบำรุงนะครับ หญ้าก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อนๆครับ เวลาจะใช้งานก็ฝากอยู่นิดนึงนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะแหลม เวลาเราทำงานก็ต้องมีสมาธิพอสมควรนะครับ อย่าหลุดนะครับ เพราะอันตรายมากเลยนะครับ